สวัสดีครับสวัสดี โทนี่ Eakkamai นะครับพวกเรา Three Man Down นะครับสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะฮะ บรรยากาศมันช่าง อะไรนะอบอุ่น คนเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะร้องเพลง Three Man Down ได้ด้วยนะครับ ปกติแล้วเราจะ ไปในร้านที่ค่อนข้างที่จะ หน้าเมือกกว่านี้นะครับ ปกติหน้าจะเมือกกว่านี้ อันนี้ยังไม่เมือกครับ ยังไม่เมือก หน้ากูเนี่ยเมือกแล้วตอนนี้ แต่ว่าวันนี้ทุกคนสวยหล่อหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเพลง Three Man Down มันอาจจะ รุนแรงเกินไปหรือเปล่าผมก็พยายามจะไม่บ้ามากในพื้นที่อันจำกัดอันนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้มีใครร้องเพลงของ Three Man Down ได้ทุกเพลงขอดูมือได้ไหมครับ อันนี้ วันนี้เขาอยู่ไกลนิดนึง วันนี้ไอเตอยู่ในคอกเลย ใครมาดูพี่เตตีกลองขอเสียงพี่เตด้วยนะฮะ
ผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะมองไม่เห็นผมนะครับ ก็ ยังไงรบกวน ทนเสียงกลองอัน ดังในร้านอันเล็กนี้ ให้ได้จนจบ1 ชั่วโมงด้วยนะครับพี่ๆครับ <laughs> ไม่มั่นใจว่าทุกคนสนุกไหมเพราะว่าผมไม่แอบไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่าหวังว่าพวกพี่จะรู้จักเพลงของ Three Man Down ในอัลบั้ม 3 ที่จะเล่นต่อไปนะครับ ก็ได้ข่าวมาว่าโทนิกเนี่ย โด่งดังมากในย่านเอกมัยเนาะ ก็มาสัมผัสด้วยตัวเองได้สักทีนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันไปในคืนนี้นะครับขอบคุณนะครับโทนิกเอกมัยครับ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศแปลกๆนะครับเพราะว่าวันนี้มีนางเอก MV Three Man Down มานั่งดู Three Man Down อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ มึงอาจจะจำกันไม่ได้ไอ้ควาย ไอ้สัตว์มึงจำไม่ได้ ใช่ไหม จำไม่ได้ มึงจำได้ไหม มึงก็จำไม่ได้ไอ้ควาย แต่เป็นว่า เพลงต่อไปถ้าเกิดว่าคนที่มากับแฟนนะครับผมเห็นด้านหน้ามากับแฟนกันหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ โสดอยู่คนเดียว พี่ร้องได้เกือบทุกออกเป็นแฟนกัน เป็นพี่น้องกันไหน ใครมีแฟนมาด้วยครับใครมีแฟนมาด้วย หมดแล้วนะครับหลังจากนี้ไม่มีเพลงรักกับข้างกันแล้วนะครับ เล่นไปหมดแล้วนะฮะ แฟนพี่อนุญาตให้ร้องฝันถึงแฟนเก่าไหมครับ พี่น้อง พี่ชาย ไหนมีใครมากับพี่ชายที่หารค่าห้องเฉยๆมั้งครับ โอเค งั้น หลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นฝันถึงแฟนเก่าก็ขออนุญาตพี่ชายร้องได้เลยนะฮะ เพลงต่อไปเป็นเพลงในอัลบั้มใหม่ของเรานะครับร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะโทนิคครับชื่อเพลงว่ายอมถอยนะครับ
รู้ดี รักต้องใช้เวลา และช่วงที่ผ่านมา เวลามันยังไม่พอหรือไง รู้ตัวว่าเธอก็คงเลือกใคร หลายคนที่เธอคุยไว้เพียงแค่เธอไม่ตัดสินใจ ไม่ควรจะไปฝืนทั้งที่รู้พอแล้วก็พอดีกว่านับตั้งแต่วันนี้เธอก็มา ฉันคงยอมถอยไปก่อนยอมถอย ในวันนี้คนที่จะต้องอยู่ไม่ใช่ใคร ฉันคงยอมแพ้ไป ก่อนยอมแล้ว คนอย่างฉันไม่มีทางจะสู้ ได้ ไม่ยอม ฉันควรระบายความจริงเอาไว้ ลงทุนจะได้ทิ้งไป ยอมถอยตัวตอนที่จะสาย ไม่ควรจะไปฝืนทั้งที่รู้พอแล้วก็พอดีกว่านับตั้งแต่วันนี้เธอต้องมา ฉันคงยอม ในวันนี้คนที่จะต้องอยู่ไม่ใช่ใคร ฉันคงยอมแพ้ไป ก่อนยอมแล้ว คนอย่างฉันมันไม่มีทางจะสู้เขาได้ ส่งเสียงตูหน่อย
ยอมถอยครับ